โอเคมึงเลือกที่จะกินไวน์เพื่อให้ตัวเองหลับแล้วตื่นไปกองได้ตอนเช้า
Yes ค่ะ
แล้วมึงก็ใส่ชุดนอนไปกองถ่ายเลย
ถูกต้อง
ไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันไม่อะไรเลยไปนู่นเลยเหรอ
เพราะกูอาบตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เอ้า อยู่ในชุดนอนแล้วมึงแอร์กูมี3ตัวในห้องแล้วมึงเข้าใจป่ะว่าเตียงกูนุ่มแล้วก็สบายแล้วกูมีแม่บ้านที่คอยทำความสะอาดตลอดเวลาซึ่งแบบกูรู้สึกว่าแม้กระทั่งอากาศที่กูหายใจอ่ะยังบริสุทธิ์กว่าอากาศข้างนอกแล้วมึงคิดดูตอนกูนอนแอร์เย็นขนาดนี้เหงื่อไม่ไหลคือกูแบบโคตรสะอาดแล้วแบบผ้าปูที่นอนกูคือแบบว่าซิลที่มันไม่สามารถดูด skincare ของกูไปได้
อ่าอืม เออ อ่า อืม อ่า อ่า อย่างดีอ่าโอเค โอเคไม่อาบน้ำแล้วมึงล้างหน้าปะ
เอาอะไรมาอาบอีก ล้างแต่ว่าไปล้างที่กอง
อ่า
แปรงสีฟันก็พกไปที่กองก็คือไปทำที่กองเพราะว่ากลัวไม่ทัน
อ่ะสมมติกล้องถ่ายนัด7 โมงมึงตื่นกี่โมง สมมติต้องไปถึง location 7 โมงนั่งรถครึ่งชั่วโมงอะ
ก็ต้องถามผู้ช่วยก่อนว่า location นานไหมไกลไหมกี่นาที30นาทีใช่ไหม
อืม อืม
กูก็จะตื่นเวลานั้นเลย6:30แล้วกูลุกขึ้นจากเตียงปุ๊บกูไปเลยแล้วของทุกอย่างคือน้องรู้อยู่แล้วว่าพี่เจนไปแปรงฟันที่นู่นโฟมล้างหน้าไม่ต้องเพราะใช้น้ำเปล่าล้างก็มี skincare สำหรับแบบเซตออกกองอะไรอย่างเงี้ยเครื่องสำอางก็จะใส่ในตะกร้าที่มึงเห็นเมื่อกี้ที่กูพกเป็นกระบุงอ่ะ
เออ
ก็คือทุกอย่างก็พกออกกองก็คือทุกอย่างตาม step การออกกองมีอะไรบ้างน้องรู้เราถูกการ train มาแบบเป็นแบบ
เออ
category เรามีการจัดแจง
แต่ก็ดีไปแบบไม่เลทไงไปแบบตรงเวลาเป๊ะ
อยู่แล้วตรงเวลาเป๊ะแต่ยังไงเขากินข้าวเหรอกูไปแปรงฟันกูไปล้างหน้า
ล้างหน้านู่นนี่นั่นเออก็เก่งเนาะ
อยู่แล้วเราต้องทำอะไรแบบ professional นะคะลูกค้า
แล้ววันนี้มึงอาบน้ำมาปะ
วันนี้เหรอ
วันเนี้ยนัดบ่ายโมงครึ่งมึงมาบ่ายสามนะ
กูอาบประมาณ 4:30 อาบแล้วเพราะว่านับว่าเป็นวันนี้กูอาบตอน 4:30
โอเค
ก็วันนี้อาบแล้วไง มึงเข้าใจป่ะว่าอย่างเรื่องการนอนหรือว่าการอาบน้ำมาเวลามึงถามว่าวันนี้กูบอกแล้วว่ากูอะแค่ผิดตรงที่กูเกิดแบบ ผิดประเทศมันอยู่คนละ time zone มึงเข้าใจป่ะ
อ่า คนละ time อ๋อโอเค
เออ
PrimeCast with ปันปันค่ะ